If I bleed tonight, if I am sad tonight, I don't have a job to find. And if I work tonight, if I'm so tired tonight, I'll fall asleep when I'm home. When I'm home.
อะไรคะ เอ้าไฟไหม้รถก่อนค่ะไฟไหม้รีบอพยพ ญาติช่วยย้ายคนไข้เลยค่ะ มีไฟไหม้ห้องเอ็กซเรย์ค่ะ ทุกคนรีบอพยพออกจากตัวอาคารนะคะ มีไฟไหม้ห้องเอ็กซเรย์
อันนี้
เอาจริงแล้ว โอ้ยอยากไม่ไหวแล้ว
ไหนตรงไหน
ตรงไหนตรงนี้ตรงนี้โอ้ยร้อนร้อนร้อนตรงนี้
ตรงนี้ได้ไหม
โอเค
โอเค
ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เกิดเหตุไฟไหม้ที่ห้องเอ็กซเรย์นะคะ และก็กำลังลุกลามไปรบกวนเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่นะคะ ช่วยอพยพเคลื่อนย้ายผู้ป่วย แล้วก็ทรัพย์สินสำคัญลงไปที่ ตรง PCU ที่เป็นจุด รวมพลด้วยนะคะ
1 2ไปเราบอก
ครับตอนนี้เกิดเหตุไฟไหม้ที่ห้องเอ็กซเรย์นะครับรบกวนโทรแจ้งช่างฉุกเฉินของโรงพยาบาลมายังจุดเกิดเหตุด้วยครับ
ยับออกได้จ้ะ
ตอนนี้มีเกิดเหตุเพลิงไหม้ขึ้นที่ห้องเอ็กซเรย์ลืออำนาจนะคะโรงพยาบาลลืออำนาจนะคะไฟลุกลามไปทั่วบริเวณแล้วนะคะ ขอความช่วยเหลือเข้ามายังที่จุดเกิดเหตุในเวลานี้ด้วยนะคะ
If I bleed tonight, if I am sad tonight, I don't have a job to find. And if I work tonight, if I'm so tired tonight, I fall asleep when I'm home. When I'm home. When I'm home. When I'm